เจ้าของมาเฮ็ดหยังอยู่นี่เฮาขึ้นไปบนห้องกันปะ
นี่อย่าบอกเด้อ ว่าเจ้าของมีอารมณ์อีกแล้วนะ
ที่มึงเอิ้นกูออกมาปรึกษานี่ มันเรื่องอิหยังวะ
กูว่ากูอยากเลิกกับผัวว่ะ
พดฮู้บ่ ว่าการที่พดมีอารมณ์ดูๆแบบเนี้ยมันกำลังเฮ็ดให้อีแพรมันอึดอัด ตอนเนี้ยมันกำลังคิดอยากสิเลิกกับพดอยู่
อีหลีจ้ะครับแม่
แม่นแต่ว่าเรื่องเนี่ยแม่ซอยพดได้
เจ้าของมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ ปะเฮาขึ้นห้องกันดีกว่า
นี่อย่าบอกเด้อ ว่าเจ้าของมีอารมณ์อีกแล้วนะ
แม่น เขาไปฉีดฮอร์โมนชายเพิ่มกล้ามมา มันเลยมีอารมณ์ดูจักหน่อยอ่ะ เจ้าของซอยขอแหน่ได้บ่
โอ๊ย แต่มื้อเช้าเนี่ยตอนตื่นนะเฮาเพิ่งมีหยังกันไปรอบนึงเด้ เขาบ่มีอารมณ์ดอกเขาเมื่อย
เอาน่า มื้อละสามรอบเอง เช้า เที่ยง แลง ถือว่าเขาขอนะ นะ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 
เออเออเออก็ได้
จิ คาซัน ปะเฮาขึ้นห้องกันดีกว่า
โอ๊ยเจ้าของเบาๆแน่เดี๋ยวแม่จะได้ยินเกรงใจเพิ่น
อืมเพิ่นบ่ได้ยินดอก เพิ่นเฒ่าแล้วล่ะ
แม่แม่แม่ เอากันอีกแล้วนะสองคนนี่ เอากันยามใดบ่เคยเกรงใจแม่เลย เสียงดังไปสามบ้านแปดบ้าน
อีแพรได้ข่าวว่าผัวมึงเซ็กจัดบักคักเลยติ
แม่นมื้อหนึ่งน่ะเอาบ่ต่ำกว่าสามรอบกูละเมื่อยเริ่มสิทนบ่ไหวแล้วล่ะ
โหยมันก็ดีปานนั้นล่ะ นี่มึงเบิ่งกูกับผู้บ่าวกูนี่คบกันมาสามปีล่ะ เอากันแค่เดือนละเทื่อ โอ้ยกูแห้งเบิดแล้วเนี่ย
มึงอยากได้ผัวกูบ่ล่ะเดี๋ยวกูยกให้
โอ้ยบ่เอาดอก กูก็เว้าเล่นซื่อๆเซ็กจัดปานนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันพอดี เออ ว่าแต่มึงมีเคล็ดลับอิหยังวะ ผัวมึงคือบ่เบื่อมึงจักเทื่อ
กูก็บ่ได้มีเคล็ดลับอิหยังเดะ แต่ว่ากูได้ยินมันบอกว่ากูน่ะบ่มีกลิ่นปากแถมปากยังหอมอีกต่างหาก เวลามันอยู่ใกล้น่ะก็เลยเกิดอารมณ์ดูว่าซั่น
แล้ว มึงใส่อิหยังวะ มึงคือบ่มีกลิ่นปากเลย
นี่เด้ กูใส่ยาสีฟันจัมโบ้สมายเนี่ยแปรงเสร็จปุ๊บน่ะกลิ่นปากหายปั๊บเลยเด้มึง
อีหลีติ
แม่นเพราะยาสีฟันโตนี่นะมันเป็นยาสีฟันสูตรเข้มข้นพิเศษซอยระงับกลิ่นปากได้ตั้งแต่เทื่อแรกที่ใส่เลยแถมยังซอยฟันขาวขึ้นอีกต่างหาก บ่เชื่อน่ะมึงลองไปใส่เบิ่ง
อืม แล้ว มันหลอดละจักบาทอะ
หลอดละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท อยู่ใน Shoppee Lazada TikTok Shop นะมีเบิดเลยเด้ มึงไปลองสั่งมาใส่เบิ่งเด้อ
อืมแล้วโตนี่ใส่แล้วมันแสบปากบ่
บ่แสบปากเลยเด้ ถ้ามึงแปรงเสร็จตั้งแต่เทื่อแรกนะมึงจะรู้สึกได้เลยว่ากลิ่นปากมึงน่ะหอมสดชื่น
โหดีขนาดนี้กูต้องไปลองซื้อมาใส่เบิ่งแล้วล่ะแถมบ่แพงพร้อมเออแล้วว่าแต่ที่มึงเอิ้นกูออกมาปรึกษานี่มันเรื่องอิหยังวะ
กูว่ากูอยากเลิกกับผัวว่ะ
ฮะเลิกกับผัวอย่าบอกเด้อว่าเพราะมันเซ็กจัดเกินไป
แม่น
แล้วมันหนักขนาดนั้นเลยติ
มึงบ่เป็นกูมึงบ่ฮู้ดอก คันสิเอาดูปานนั่นน่ะ กูบ่ไหวอีหลี
โอ้ยแล้วมึงลองปรึกษาแม่มึงเบิ่งไปแม่มึงเลามีความคิดเห็นจั่งใด
ฮะ เลิกกัน
แม่นจ้าแม่ แพรเลยว่าจะมาปรึกษาแม่นี่ล่ะ แพรจะเลิกกับพจน์ แม่จะว่าจั่งใด
มีอิหยังกัน คือสิเลิกกันลูก แม่คือเห็นฮักกันดีอยู่
ฮักมันก็ฮักอยู่แม่ แต่พจน์มัน
มันเป็นอิหยัง เว้าให้แม่ฟังโลด
มันเซ็กจัดเกินไปแม่ แพรเริ่มจะทนบ่ไหวแล้วนี่ บางมื้อน่ะสามรอบ บางมื้อก็ตั้งห้ารอบเลยเด้ เป็นแบบนี้นะแพรทนบ่ไหวดอก
โอ้ย แม่ก็นึกว่ามีเรื่องอิหยังกัน เรื่องแค่นี้นี่เอง มันบ่แม่นเรื่องใหญ่โตอิหยังเลยเด้ลูก การที่ผัวเมียมีอิหยังกันน่ะ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าบ่มีอิหยังกันพุ่นน่ะลูก มันจั่งผิดปกติ เข้าใจบ่
แต่มันก็ดูเกินไปเด้แม่
แพรฟังแม่เด้อ การที่สิหาผู้ชายดีๆแบบบักพจน์น่ะ มันบ่แม่นเรื่องง่าย เรื่องการเรื่องงานมันก็มีความรับผิดชอบ อีกอย่างมันก็บ่เจ้าชู้อีกต่างหาก ผู้ชายดีๆแบบเนี้ย มันหาบ่ได้ง่ายๆเลยเด้ แม่ว่านะอย่าเพิ่งเลิกกันเถอะเนาะ เดี๋ยวแม่สิจัดการให้เอง
แล้วแม่สิจัดการจั่งใดน่ะ
แม่สิเว้ากับบักพจน์มันให้ รับรองว่าบ่มีปัญหาแน่นอน แพรอะสบายใจได้เลยเด้อลูก
แม่ครับ เห็นแพรบ่ครับ
แพรมันไปข้างนอกนะพจน์ มีหยังบ่ล่ะ
เอ่อ
มีอารมณ์อีกแล้วแม่นบ่
ครับแม่
พดหูบ่ ว่าการที่พดมีอารมณ์ดูๆแบบเนี้ยมันกำลังเฮ็ดให้อีแพรมันอึดอัด ตอนเนี้ยมันกำลังคิดอยากสิเลิกกับพดอยู่
อีหลีจ้ะครับแม่
แมนอีแพรอะมันมาระบายสู่แม่ฟังแต่แม่ว่านะมันก็บ่แม่นความผิดของพดดอกมันก็เป็นเรื่องปกตินั่นล่ะ ที่จริงอ่ะอีแพรมันควรสิดีใจด้วยซ้ำไปที่มีผัวเซ็กจัดแบบเนี้ยถ้าเป็นแม่นะแม่ก็คือสิบ่คิดคือมันดอก
เรา แพ้ว่าจังไหนเนี่ยครับ แพ้สิเลิกกับผมอีหลีติ
แม่น แต่ว่าเรื่องเนี่ย แม่ซอยพดได้เด้ ถ้าพดอ่ะยังอยากคบกับอีแพรอีกต่อไป
ผมไม่อยากเลิกกับแม่ วิธีใดซอยได้ แม่บอกผมมาเลย
อีแพรน่ะมันก็แค่บ่อยากมีหยังรู้กับพดซื่อๆแต่ว่าเรื่องเนี่ยแม่ซอยพดได้ ยามพดมีอารมณ์ พดก็แค่บอกแม่ แล้วแม่อะ สิทำหน้าที่แทนอีแพรมันเอง แค่เนี่ย เรื่องทุกอย่าง ก็สิจบอย่างสวยงามแล้ว
ฮะ ให้ผมไม่หยังกับแม่เนี่ยนะ
แมน ก็แค่มีหยังกันซื่อๆส่วนพดอ่ะ ก็ยังคบกับอีแพรคือเก่า
เออ
เออเอานะ พดอ่ะบ่ต้องคิดมากดอก ถือซะว่าแม่หาทางออกซอยพดแล้วเดะนี่หรือว่า พดอยากเลิกกับอีแพรมันล่ะ
เออ ก็ได้ครับแม่
โอเคเลยปะเฮาขึ้นห้องกันเลยแม่พร้อมแล้ว พด ข้าสั่น พดกระถาแม่จะเข้าเด้อ เดี๋ยวแม่อะ สิเข้าไปแปรงฟันซะก่อน ปากสิได้หอมๆ
ครับแม่
บัดนี้ล่ะ สิได้ลิ้มรสความแซ่บของลูกเขยจักเทื่อ ได้ยินว่าลีลาเด็ดบักคัก อยากรู้คือกัน ว่ามันสิเด็ดส่ำใด
แม่ แม่อยู่บ่จ้า แม่แพ้วซื้อผลไม้มาฝาก เอา แม่ไปใส่นี่
อืม เดี๋ยวอีแพรมันสิมาก่อนมันสิมาเห็นมันสิดูบ่ดีมา
แม่
เร็วเร็ว
แม่
แพ้
แม่โพดเป็นยังคือว่าเฮ็ดแบบนี้
แพ้แพ้ฟังแม่ก่อน แม่กำลังซอยแพ้อยู่ได้นี่
ซอยแพ้ซอยแพ้แบบไหน นี่มันกำลังออกกับผัวลูกชัด
แพ้ก็แพ้เป็นคนบอกแม่เองบ่แม่นติว่าแพ้อะบ่อยากมีหยังกับบักโพดมัน แม่ก็เลยมามีหยังกับโพดแทนนี่เด้
ๆแต่นี่มันมาเป็นทางออกที่แพ้ต้องการเลยได้แม่แม่เฮ็ดหยังของแม่นี่ แพ้คิดว่าแม่จะมาคุยกับคนให้แพ้แต่นี่อีหยังแม่ดันมามีหยังกับโพแทนแพ้แบบนี้น่ะแพ้รับบ่ได้ดอก
แพ้แพ้ฟังแม่ก่อน แม่มีเจตนาดีเด้แพ้
คิดได้จังใด แม่กับลูกเอาผัวคนเดียวกัน ถ้าคนอื่นเขาหูน่ะแพ้เสียวหนาไปไว้ใส แม่เฮ็ดหยังแม่คือบ่คิดแน่ แม่บ่ได้ซอยหยังแพ้เลยแต่แม่กำลังตอบสนองความต้องการของแม่เองต่างหาก
แพ้
แพ้คงสิอยู่นี่ต่อไปบ่ได้แล้วล่ะแม่ แพ้อายคน เดี๋ยวแพ้จะเก็บของและย้ายไปอยู่หม้องอื่นดีกว่าเชิญแม่สองคนน่ะอยู่นำกันต่อไปเลย
แพ้ เดี๋ยวก่อน ใส่แม่ว่าวิธีนี้มันสิช่วยแก้ปัญหาได้ แล้วมันคือเป็นแบบนี้ ผมบ่น่าเชื่อแม่เลยเฒ่าก็เฒ่าไผสิอยากอยู่นำเชิญแม่อยู่ผู้เดียวไปเถอะ แพ้เดี๋ยวก่อน แพ้
แพ้โพด แม่ขอโทษ